ค่ะ พบพ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้พาบักหมูเข้าห้องน้ำแล้วก็พาย่างเลยมาค่ะ งัวจั่งใด๋กินน้ำแต่เช้าแท้ มันหิวตั้งแต่มื้อคืนบ่หรือจั่งใด๋
ตักไว้ มันออกมาก็บ่ได้ตัก เอามากินเลย
บ่ บักหมู <laughs> ตก มันสิตก เด้ ตกสางได้หมู นี่ สางอันนี้ตั้งแต่สมัยป้านางเป็นเด็กน้อยนะคะ ตักใส่อิหยังไว้ อันมีอ่างบ่ เออ น้ำอุ่น น้ำอุ่น
มันอุ่น มาตรง อุ่นแบบยาม
กะอากาศมันเย็นเด้
ถ้าน้ำอุ่นขนเบิด
เจ้าเอาน้ำลูบหัว เอาน้ำลูบหัวให้หยัง
ลูบหัวมัน
<laughs>
ให้มันซื่น ให้มัน
ให้มันซื่นบ่ <laughs> น้ำอุ่นแม่นบ่ อากาศเย็น โอ้ มื้อนี้จั่งใด๋สั่งเย็นนะ ฝนตกทางอื่น
น้ำมันอากาศหนาว น้ำมันอุ่น
บ่
อากาศร้อนน้ำเย็น
อ๋อ ธรรมชาติเนาะ เห็นเอกว่าอยู่ ฝนตกทางอื่น ฝนตกทางไปเล่นพุ้นละ มื้อวานชัยภูมิบ่ โอ้ เจ้าหาบน้ำเนาะ สาง บักหมูเข้าใกล้บ่ได้เด้อหมู เนี่ยค่ะ <laughs> ถ้าอยู่หั่นเดี๋ยวลบมาใหม่แล้ววะ <laughs> บ่แล้วไง <laughs> ว่ากันไป นี่แหละหน้าเรา เบิ่งบักโดแล่นเล่นอยู่ค่ะ เอาบรรยากาศแบบนี้ ไอ้หมูอย่ามาสงสัยนะ นี่สางค่ะ นี่สาง ไอ้หมู <laughs> หมูออกมาค่ะ <coughs> เราบอกตาอยู่หั่นน่ะ เดี๋ยวมาหาบใหม่แล้ววะ บ่หาบไป อันเพิ่น อันใส่ร่วมกันกับลูกพี่เพิ่นได้ ใส่ร่วมกันกับปู่นะคะ ผู้ถัง อันถังสีข้างหนึ่ง ถังดำข้างหนึ่ง คืออะไรก็ได้เป็นภาชนะ เอามาตักน้ำ บ่จำเป็นจะต้องราคาส่ำนั้นส่ำนี้นะคะ มีจั่งใดก็ใช้ไปนะ ตามบ้านเฮา ธรรมชาติ ธรรมชาติ ง่ายๆ ชีวิตตามบ้านไม่ต้องมีอะไรหรูหรานะคะ บ่ต้องหรูหรามาก ที่กล้าย่างออกมาไกลจั่งซี้ เพราะว่ามีกับข้าวอยู่ค่ะ คือ แต่ถ้าลุงเดียตื่นก็รถหมออ้วนมานี่ก็ให้ซื้อขนมไป เพราะกับข้าวมีอยู่ค่ะ <coughs> ลาวเป็นอันนักแสดงในทีมงานของป้านาง อันพวกลุงเดียว่า แม่ คือไอ้ทีมงานของเธอนะ จะไปถ่ายเนี่ยต้องขออนุญาตเธอก่อน เพราะว่าเด็กปั้นของข่อยเด้ ก็เลยว่า นักแสดงเนี่ย ข่อยปั้นไผนี่ดังเบิดนะ คือปั้นแบบไม่ได้ตั้งใจ เป็นคอนเทนต์ต่างๆ ก็คือความเป็นธรรมชาติล้วนๆ นะคะ ไม่ต้องไปบอกให้เขาทำแบบนั้นทำแบบนี้แล้วจะถ่ายออกมาอย่างเงี้ย บ่ค่ะ คลิปของป้านางจะเป็นคลิปแบบธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติก็คล้ายๆ กับโตเฮานะคะ โตเฮาเองนะคะ ความเป็นธรรมชาติ ความง่ายๆ สบายๆ ดูเหมือนจะยุ่งยาก ดูเหมือนสีผมสิ ดูเหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบจะเยอะ แต่จริงๆ ไม่เยอะเลย ง่าย ง่ายมาก มาละ มาละค่ะ ตักจักหาบล่ะ สองสามหาบบ่ มื้อละสองสามหาบ
เช้าละ เช้าสามแลงสาม
โอ้
เช้าสองแลงสอง
บ่แม่นเช้าสองแลงสอง อันนี้เช้าสามแลงสาม <laughs> หมายถึงหาบน้ำเด้อค่ะ หมายถึงหาบน้ำ อย่าไปคิดอย่างอื่น ไอ้หมู หมู หมูดูตา หมูดูตาตักน้ำ หมูนั่งเบิ่งค่ะ
ไปไทย ไปภาคใต้ได้อะไรมา
โอ้ย ไม่ได้ไปภาคใต้ ไปเมืองกาญ กาญจนบุรี ไปรับเด็กๆ มา นั่นแหละ เจ้าฮู้บ่ว่าข่อยตักนี่ข่อยต้องเอาเชือกมัด กะซั้นคูถังหลุด ข่อยยังถามอาบัง เฮาสิตักจั่งใดบ่ให้คูถังมันหลุดน่ะนะ
มันไม่หลุดหรอก
<laughs> ไม่หลุด ข่อยเอาเชือกมัดเด้ ซั่วหลาย นี่ไม้คาน ไม้คาน ไม้คานนี่โดนแล้วเด้นี่
ไม้คานนี่ได้ 5 ปี
5 ปี เห็นบ่คะ
ก็เอา คันมันบ่ได้ตากฝน เอาเสื่อง เอาใส่ไว้สอดไว้ในคอกงัว
บ่มีเสีย บ่มีหัก
บ่ เฮ็ดเป็นเลย เอาไม้มาแต่บ้านจะน้อยมาเฮ็ดเลย ของตาด้วนเสีย
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่หยัง เอาไม้ไผ่หยัง
ไม้ไผ่ใหญ่
ไม้ไผ่ใหญ่
ไม้ไผ่ใหญ่แต่เฮ็ดพร้อมกันคนละอัน
เออ
ของเราน่ะเสียไปแล้ว เฮ็ดโก่งส่ำกันนี่ แต่มันสิหาบบ่ หาบดีมันบ่ มันโก่ง มันเนือด
แม่น ของพ่อใหญ่เอกหักแล้วบ่
มันเสีย
เสีย
แบบเดียวกันนี่ล่ะ
บ่
เราเฮ็ดใหม่ แว่นๆ ไม้นี่มันไม้มันโก่งอยู่ในลำ
บ่
ดีๆ
บ่
เห็นบ่ มันโก่งสิ มันคือไม้คาน
เออ ดีอยู่ ลาวบอกว่าไม้คาน ลาวได้มาพร้อมปู่นะคะ คนละอัน แต่ของปู่หายไปแล้ว ของแกยังอยู่ ใช้มา 5 ปีแล้วค่ะ ยังไม่ได้ไปจอบเบิ่งบุญรอดเลย น้อง FC ขวัญใจของ FC ก็ต้องขวัญใจของพวกเจ้าละเนาะ <coughs> FC เพราะเขารอดเพราะ FC นะคะ ทั้ง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ดุกดิก FC ป้านาง หลายๆ ท่านที่เข้าไปติดตาม เข้าไปดู ก็ต้องเอิ้นน้อง FC แหละค่ะ เขาเป็นหมาน้อยของ FC ทุกคนนะคะ ป้านางยกให้เป็นหมาน้อยของ FC ค่ะ น้องไม่ได้เป็นสมบัติของใครนะคะ เป็นสมบัติของ FC นะคะ เป็นความน่ารัก เป็นชีวิต น้องมีชีวิตใหม่ เพราะ FC ให้ชีวิตน้อง แล้วก็ขอให้ทุกคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือมาในมื้อนั้น แล้วก็ตลอดมา ขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ การให้ชีวิตนี่สุดยอดของการให้ทานนะคะ ให้ชีวิต แล้วก็เห็นผลในชาตินี้ด้วยนะคะ เนี่ย บุญรอดก็มีเลยค่ะ หม่องเนี่ย ตรงกลางขีดขาวๆ เนี่ย ป้านางเบิ่ง เขาเป็นขีด เขาเป็นลายบ่ ลายของพันธุ์บ่ หรือจะได อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ก็เอาให้เบิ่งนะคะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ว่าเป็น <laughs> ลุงเดียตื่นละ นู่น อันแนมหาป้านางได้ พูด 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 เพิ่นมากับลูกสาวเพิ่นดีๆ แนมหาบ่เห็นเฮาในถนนนะคะ ปู๊น อยู่หลังบ้านเห็นบ่ ดำๆ ลูกเพิ่นย่างงัวๆ ย่างอันดากบิดดากเบี้ยวอยู่ดีๆ หมู หมู หมูบ่แม่นงัว หมูจะมากินเฟืองบ่ได้ นี่คือที่นอนที่ตูลูนอน นั่นเด้ ย่างงัวๆ อยู่ตูลู ตูลู แน่ หันมาแล้วเห็นปะ จำเสียงได้ ตูลู กะสันโดษโพด สันโดษกะสันโดษเอาโพด บ่กลับบ้าน ซ่างเปลี่ยน แต่ฮู้ความแล้ว เหมือนนอนหมอบล่ะ นอนหมอบล่ะ บักหมูบ่กล้าเด้นี่ ตอนนั้นบักหมูไปสะแงกสะแงกใส่ตูลูสิตบเอา <laughs> ตูลูว่าจะมันเล่น บ่แม่นเสี่ยวเด็กน้อย สันโดษก็สันโดษโพด ที่นอนของตูลูนะคะ นอนละค่ะ นอนหมอบอยู่ ตูลู ตูลู นอนหมอบนะ เมื่อกี้หันมาเห็นบ่คะ บ่ได้เห็น
ได้หลาย ได้จักสองสามแสน
โอ้
ได้เยอะอยู่นะ
ได้อยู่
แต่โยเราว่าดอก ข้อยบ่ฮู้จักเฮ็ดของเขาดอก
โอ้ย ลาวเบิ่ง ลาวเบิ่งทุกคลิปล่ะ นายโย แล้วบอกลาวแล้ว มื้อวานลาวขนมมาให้อาบัง ลาวสิส่งทีมงานมาทำหมันเชอรี่ เมี้ยนเบิ่ง ทำหมันเลย ตอนแรกคิดว่าจะฉีดยาคุมนะ ทำหมันเลย
ทำหมันจะทำยากอะไร ทำเองก็ได้ตัว
ทำไม่เป็น ทำ
ให้ฉันทำให้ไหม
ตัวเมีย เฮ็ดเป็นบ่ตัวแม่เด้
ไม่ได้ตัวผู้ ถ้าตัวผู้ทำได้
เอาหนังยางรัดบ่
ไม่ถึงอาทิตย์ก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย บ่เป็นตาเจ็บเลย
มันก็หลุดทิ้ง ก็มันจะมีอะไร มันก็สายสัมพันธ์มันหมดแล้ว
บ่
เออ มันก็อ้วน
ทำหมันเสร็จก็อ้วน
ถ้าเป็นตัวผู้นะ
บ่
ทำได้อยู่
ตูรู้แล้วเรียบร้อย ถืกตอนเรียบร้อยแล้ว มัน ครับ ตูรู้เครียดแล้ว
เอาอย่างหัน
เบิดแล้วบ่
ตัวเมียเรื่องเนี้ย
มื้อนี้เห็ดหอมบ่
ไม่รู้แล้ว วันนี้เขาไหว้ครูไม่ใช่เหรอ
อ๋อ วันครูบ่
ไหว้ครูที่พระอาจารย์บุญหนุนเขาทำใช่ไหม
โอ้ มื้อนี้นี่บ่
สงสัยจะเป็นวันนี้
ข้อยคือบ่ฮู้เรื่อง
เขาไม่ได้จัดงาน
อ๋อ ไม่ได้จัดงานใหญ่
เนี่ยหมดไปอะ ที่ว่าเขาไปเอาตองเอาอะไรมา
บ่ บ่ เออ เออ ข้อยสิถามเอื้อยนี่อยู่ ถ้ามื้อนี้พอมีเวลา เดี๋ยวเบิ่งจั่งใด๋ ถ้ามีงานก็เดี๋ยวสิบอกพ่อใหญ่เอกเอิ้นเด้อ
มีงานอะไร
มีงานยองๆ แยกๆ ให้เฮ็ดน่ะนะ
ถ้าไม่มีหอมแล้วทำได้อยู่
เออ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เอกไปถามเด้อ ขอบคุณมากค่ะ ลุงขุนช้างนะคะ เอฟซีบอกว่าบ่เห็นเจ้าหลายมื้อ เห็นบ่นั่น โอ้ย เจ้าบ่รู้บ่ เอฟซีเขาสนใจอยู่
สนใจยังไง
เนี่ยคือทีมงานของป้านางนะคะ อยากกินก้อยก็ออกมาเด้อ เดี๋ยวให้ลุงเดียไปซื้อ ไปแล้วค่ะ เออ ออกมาโลด คือลุงขุนช้างกับปู่นะคะ ลาวสิมากินก้อย ลุงขุนช้างกับอันปู่เนี่ย ลาวมากินก้อย ลาวแซ่บก้อย หมูว่า แม่ มองหน้า จะไปหาตูลูบ่ หมูว่า แม่ สิเว้าอีกโดนปานใดเนี่ย <laughs> แม่สิเว้าอีกโดนปานใดเนี่ย ออกนอกเส้นทางหน่อยวันเนี้ย เออ ขึ้นภูเขา เอาลงมา ลงมา ลงภูเขา <laughs> กลัวความสูง กูตาย ไป ไป ขึ้นไป ขึ้น เอาขึ้น ขึ้นภูเขา เอาลง ลง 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 เอาลง <laughs> โอ้ ไป ขึ้นภูเขาอีกปะ ไปหาตูลู โอ้ย เนี่ย ตรงนี้คือวาสนาอยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย มันสั้นเนี่ย เห็นไหม โอ้ย คือจะสู้ชีวิตเกินไปไหม <laughs> บ้าบอ แต่สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ มันยาวแล้ว คลิปนี้มันยาวแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยดูย้อนหลังให้ด้วยนะคะ FC ที่น่ารัก พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ